กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
สาธุ
จ้ะปู่
รวยๆ เฮง
<laughs> เอ้า มื้อนี้
แต่ว่าแฮง
<laughs> แม่นอยู่ มื้อนี้เสียงบ่ปานใดเนาะ สู้มื้อวานนี่บ่ได้เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ ซับมันสิขาดบ่
มีคนอยู่ แต่ว่าพี่อยู่กรุงเทพ เดี๋ยวพี่โอนให้ แล้วหนูไปส่งได้เลย
เฮงปังๆ รวยๆ
เดี๋ยวนะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขอัน
เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวนะลูก
เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งอุบลเนาะค่ะปู่เนาะ โอ้ย
ไปหกตัวเลยตัว
เนาะ
จับไปใส่กันหกตัวเต็มๆ เลยแหละ
เดี๋ยวเด้อ เลขออกเนาะค่ะ ลาวเพื่อนบ้าน 746238 เนาะ
มันเรียงกันเลยนะ สามคู่อะ
จ้ะ สามตัว 238 สองตัวคือ 62 เนาะ 62 มาบนเต็มๆ ตรงๆ เลย ส่วนเลข โอ้ย 62 มาล่าง พูดผิด โอ้ย อย่ามันว่าผิดขออภัยเนาะ 62 มาล่างตรงๆ เนาะค่ะ ส่วนเลข 83 เนี่ยเข้าบนเป็นตัวกลับ 74 นี่เป็นตัวกลับไปอุบล โอ้ย เป็นตัวตรงแล้วใช่ไหม โอ้ย อุบลบ่แม่นเพิ่นได้นำอยู่บ่
ตัวตรงเลยแหละ มันเรียงกันเลยยังว่า
จ้ะ
มันเรียงกันเลย
จ้ะ
ตรงเลย
แล้วก็สามตัวปู่จับที่ 683 โอ้ คันแม่นอัน 283 นี่ สามตัวโตดเลยเนาะค่ะปู่เนาะ โอ้ย เลขธูปอีก
หกตัว
เลขธูป 029 เนาะค่ะปู่ 029 แอดก็ว่า โจก็ว่าอยู่ ให้กลับ 26 นำเด้อ แต่ว่าบ่ได้กลับให้ดอก ให้เพิ่นกลับเอา เพราะว่ามันมีอยู่แล้วแหม มันมีอยู่แล้ว 62 เนาะค่ะ 29 26
ธูปตัวเก่ามันจะออกมาอาทิตย์หนึ่งเลย
เพิ่นมาติค่ะปู่
ก็ปู่จุดวันจันทร์ว่าขอให้ทั้งสามมื้อเลยทั้ง
อ๋อ เลขธูป 029 นี่บ่
เออ
โอ้
ขอเทื่อเดียวให้ได้วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ว่าจั่งซี้นะ
ก็เลยเข้าของวันศุกร์เนาะค่ะปู่เนาะ กลับหัว เลขธูปวันพระ จุดวันพระ 15 ค่ำ จุดอีกแน่เด้อปู่ วันพระใหญ่อะ
วันพระใหญ่มันครบแล้ว สามอันนี้แล้ว
อ๋อ มันครบสามมื้อแล้ววันเถาะ
เดี๋ยวเลขฝันใส่มื้อนี้ ฝันราชินีนั่นแหละ เดี๋ยว 90 กับ 490 กับ
โอ้ ปู่ฝันดีเลยเนาะ
มันถือเลขอันนี้นำ
จ้ะ
มันถือเลขสูตรนั้นได้ 90 นี่
จ้ะ
เลขสูตรมันมี 90 70 40
เดี๋ยวเด้อค่ะ 51 เนาะ 51 แล้ว ปู่เสือ ลาวนะคะ วันจันทร์ มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์เนาะค่ะปู่ เช้าวันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่นวันจันทร์
จ้ะ ก็
24
<laughs> จันทร์พุธศุกร์อยู่นี่ล่ะเนาะค่ะปู่เนาะ วันที่ 24 เนาะค่ะ เลขออก
4 วันจันทร์
วินบ่าวดอกนะ เอาวิ่งรูด แล้วก็หลักร้อยเพิ่นโลดเนาะปู่
นี่เลขวินมันมี 0 มี 1 มี 4 มี 2 มี 5
อ๋อ เอาให้เพิ่นอยู่บ่ เลขวิน 0 นะ มี 0 เนาะค่ะ
0 1 2 4 5
0 1 2 4 5 โอ้ เลขบ่สูงตัวนี้แหม เลขไป
วิ่งรูดเอา 1 กับ 4 เด้อ
วิ่งรูดเนาะค่ะ มีหยังก่อค่ะปู่
1 กับ 4 สองตัว
มี 1 กับ 4 เนาะค่ะ อ่ะ
แต่หลักร้อยปู่ชอบ 0 ด้วยคนนี้
หลักร้อย
หลักร้อยมี 0 กับ 3 แต่มัก 0
0 กับ 3 เนาะค่ะ มัก 0 เนาะ 0 กับ 3 มัก 0
จับสามตัวไปเลย
ค่ะปู่ แป๊บนึงเด้อค่ะ ขีดเส้นใต้แป๊บเดียว ป๊าด เวลาเข้ากับเข้าดีคัก 1 กับ 4 เลขวิ่งรูดนี่เน้นตัวใดคะปู่
เน้น 4 ยังวะ
เน้นที่ 4 เนาะค่ะ ส่วนหลักร้อย 0 กับ 3 เนาะ เน้นที่ 0 เด้อค่ะ หลักร้อยปู่ 0 กับ 3 เน้นที่ 0 เนาะจ้ะ
014
สามตัวมีจักคู่ค่ะปู่
เอาไปสี่คู่พอ 014
จ้ะ 014 จ้า
049
049 ค่ะ
017
017 ค่ะ
046 สี่หางพอ สี่หางหรือสาม
046 จ้ะ สี่คู่จ้ะปู่
แต่ปู่มักสองหาง 14 กับ 49 เลขสามตัว
014 และ 049 นะคะปู่
ชอบส่วนตัวได้เนี่ย
จ้า
จับคู่
สองตัว
14 15 17
14 15 17 ค่ะ
40 46 49
40 46 49 ค่ะ
70 90 96
70 90 96 ค่ะปู่
25 27 28 หมดพอดี
25 27 28 จ้ะ คันสิว่าเห็นเลข 96 เมื่อวานนี่ ย่างออกไปข้างนอก ฮะ
เด่นมันติด 1 เอาทั้งสามคู่เลย
ชุดเด่นนะ ติด 1 เนาะปู่
แล้วก็มาเอา 94 ก็ 49
เดี๋ยวนะคะ เน้นให้ก่อน
46
เดี๋ยวนะคะ เลขมีติด 1 แม่นบ่ค่ะปู่ ที่เน้นน่ะ มี 14 15 17 แม่นบ่จ้ะ
ใช่
ตัวเน้นเนาะ 14 15 แล้วก็ 17 เนาะค่ะ แล้วก็
49
แล้วก็ 49 อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ
46 นำ
46 ด้วย อ่ะ
พวกส่วนตัวนี่ 14 กับ 49 สองหาง
14 กับ 49
ส่วนตัวเด้อนี่
จ้ะ เน้นมีห้าคู่แม่นบ่ค่ะ 14 15 17 46 49 จ้ะ
40 เด้อคู่หนึ่ง อ๋อ ติด 4 กับติด 1 เน้นไปเลย
40 อีกหนึ่งเนาะจ้ะ
เพราะว่าเลขมันรูด 1 กับ 4 อยู่แล้ว
ค่ะ เอาความฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
นี่ฝันเห็นในหลวงนั่นล่ะ เว้าให้ฟังหมู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อ ในหลวง ในหลวงรัชกาลที่
ไปนั่งเฮ็ดหยังดอก เขาม่นต์ไปเฮ็ดหยัง เขาม่นต์ไปสันข้าว
ในหลวงรัชกาลที่เท่าใดปู่
พระราชินีองค์ปัจจุบัน องค์อันนี้ละ รัชกาลที่ 9 อ่ะ
อ๋อ ของรัชกาลที่ 9 พระพันปีหลวงแม่นบ่จ้ะ
พระพันปีหลวงนั่นแหละ
จ้ะ เพิ่นนิมนต์
เฒ่าแม่ญิงเพิ่นมานั่งนำ เพิ่นมนต์อาตมาไปสันข้าวนะ
ค่ะ
เฒ่าแม่ญิงว่าเลขมันสิออก 90 เพิ่นว่า
โอ้ ผู้หญิงว่าเลขจะออก 90
เลขมันสิออก 90 บอกเท่านั้นแหละ แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยง เอาเลขพระราชินีกับเลขอาตมาไปเสี่ยง เพิ่น อาตมาบ่ได้บอกเลขเพิ่น คือเอาเลขอาตมาไปเสี่ยง อาตมาคือ
จ้ะ โอ้
อันนี้เลขอาตมาซื้อไว้มัน 42 แล้ว เลขอันนั้น ลอตเตอรี่มา อาตมาเสี่ยงนะ อาตมาฝันแบบนี้นะ
อ๋อ เสี่ยงเลข
42 เลย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 42 กับ 4 อย่างแน่ปู่
เสี่ยงมันมาฝันแบบนี้ มาเลยตี 490 เพราะว่าแม่ญิงก็ 4 พระราชินีก็ 9 อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วแต่ว่านครนกก็ 0 อยู่แล้วแม่นเหรอ ปู่ ตี 490
สามตัวคือ 490 เนาะค่ะปู่
ตีคู่เดียวเลย
ตีเก้าเดียว อันนั้นเห็นพระพันปีหลวงบ่ค่ะปู่ เห็นพระพันปีหลวงไหม
บ่เห็น เห็นแต่เขาเว้ากัน แต่ไปงานนั่นแหละ งานนี่ยังบ่ฮู้
แล้วเห็นรัชกาลที่ 9 บ่จ้ะ
บ่เห็นแนว เห็นแต่เขาเว้ากัน เว้าถึงเรื่องแล้วสวรรคตนะ
อ๋อ เขาเว้าถึงว่าเพิ่นสวรรคตของรัชกาลที่ 9 บ่จ้ะ
เลขมันสิออก 90 เพิ่นว่า เท่านั้นแหละ
เพิ่นเว้าถึงรัชกาลที่ 9 สวรรคตก็คือ เพิ่นสวรรคตวันที่ 13 ตุลาคม 2566 2559
แต่วันที่ 24 ก็ตรงกับเลขกัน ปู่ซื้อใต้ดินมา ปู่มาเสี่ยงนั่น
จ้ะ
มันฝันเกี่ยวนี่มันสิออก มันบอกเกี่ยว แค่ 24 บ่มีในเลขอันนี้
จ้ะ
เลขสูตรมันบ่มีแต่ 24 มีแต่ 14
อายุในหลวงเพิ่นตอนเสียเพิ่นเท่าใดฮึปู่ 89 บ่
จักว่า อาตมาบ่ได้เบิ่งเลย มันเนาะ 90 กว่าแล้วบ่ พระราชินี
บ่แม่น อ๋อ อันนี้คือเน้นไปที่พระพันปีหลวงบ่
เน้นพระพันปีหลวง
อายุ อ๋อ เพิ่นอายุ 93 แม่นจ้ะ
ร.9 เด้ ร.9 เขาก็โยมเขาเว้าเรื่องแม่ญิงนะ เรื่องพระราชินี
อ๋อ เขาพูดถึงพระพันปี ในความฝัน
ร.9 หรอก
ว่าเพิ่นนั่นเสียชีวิตจังซี่บ่ค่ะ
เพิ่นออก 90 รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 ก็
อ๋อ
พระราชินีเป็นเมียรัชกาลที่ 9 นะ
ก็สิบ่แม่น 89 ซะบ่ล่ะปู่
นั่นแหล้ว
เอ้า
ได้ 89 กับ 90 เท่านั้นแหละ
เนาะ
อ่ะ อาตมาจับเลขสามตัวให้ก็ 490 เท่านั้นแหละ
อ่ะ ขออนุญาตเขียน 89 อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ 89 อย่าลืม 86 นำแน่ อันนี้ความฝันเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่ปู่จับที่ 90 และ 490 เท่านั้น 89 บ่ต้องมาเอากับแอดก็ได้เนาะ เพราะฝันว่าเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระพันปีเนาะ ก็ตีได้ 89 ก็ตีไปหลายกว่านี้ เดี๋ยวมันสิหลาย อ่ะ
หลาย ลงทุนหลาย
จ้ะ เพิ่นว่าเลขอันออกแล้ว 90 บ่ติ
เลขออกแล้ว 90 ว่าซื้อเอาแน่เด้อนะ
90 ซื้อนั่นเด้อ
ฝันเท่านั้นแหละ บ่ได้ฝันหลายดอก
จ้ะ เอา ขออนุญาตทวนเนาะค่ะ ปู่เสือเนาะค่ะ ลาวเนาะ วันจันทร์นี้ 24 พฤศจิกายน 2568 ชุดวินมี 0
เข้าบนเข้าล่างเด้อ
ชุดวินมี 0 มี 1 มี 2 มี 4 มี 5 วิ่งรูด 1 กับ 4 เน้นที่ 4 หลักร้อยมี 0 กับ 3 เน้นที่ 0 สามตัวมี 014 049 017 046 เน้นที่ 014 049 ชนกันนี่ ความฝันเด้อ 049 ของปู่นี่ อันเดียวกัน แล้วก็สองตัวจับที่ 141
ความฝันนำเด้อ 49
สองตัวจับที่ 14 15 17 40 46 49 70 90 96 25 27 28 ปู่เน้นที่ 14 15 17 40 46 49 แล้วก็ชอบส่วนตัวก็คือ 14 และ 49 เนาะค่ะปู่
ชอบสองหางละส่วน
จ้ะ ตัว ส่วนความฝันนี่ ฝันเห็นอันว่าไปฉันข้าวในงาน เป็นงานพิธีของรัชกาลที่ 9 และพระพันปี แต่ว่าในความฝันนี่ไม่เห็นเนาะค่ะ บ่เห็นองค์เพิ่น แต่ว่ามีการพูดถึงเนาะค่ะ ในงาน เขาบอกว่าเลขน่ะ ออก 90 ซื้อเอาเด้อ ว่าซั่น ปู่จับให้ที่ 490 เนาะค่ะ แล้วก็ได้ฉันข้าวพร้อม เหมือนว่าได้ฉันข้าวนี่คือสิเข้าแล้วเลขจังซี้เนาะค่ะ ปู่ฝันดีที่ได้ฉันเนาะค่ะ ปู่เนาะ
มันดี ยังว่าเลขสิเข้าทั้งบนทั้งล่างอีกนี่
จ้ะ แอดจับให้ที่ 8998 ตัวหนึ่ง เอาปู่ ขออนุญาตพูดแหน่เด้อ มื้อวานนี่ลงไปจากบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ถนนใหญ่เนาะ มันติดถนนใหญ่ บัดนี้อันนั้นย่างลงไปปุ๊บ รถแท็กซี่แม่ค่ะปู่ จั่งใด ก่อนออกไปก็ยกมือไหว้ศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้านอยู่ จั่งใดปู่เอ้ย รถจั่งมาชนกันต่อหน้าแหม อยู่กลางถนน ย่างออกไปปุ๊บ ชนปั๊บเลยแหม ทะเบียนนี่ ทะเบียนจำได้ 2506 แล้วก็คันแท็กซี่นี่ คันที่โดนชนนี่ 2506 คันที่ชนนี่ 96 พะนะปู่ คันที่ขับมาชนน่ะนะ
มันสิออกมานั่นล่ะบ่
บัดนี้ก็เลย เอ้า เห็นเลขปู่ 96 ก็เลยนึกขึ้นได้ เอ้า คือตรงกับเลขที่ชนกันต่อหน้าแท้ ว่าซั่นดอก ก็คือเลข 96 เนาะค่ะ คันที่ชนนี่นี่ 96 แล้วก็คันที่โดนชนคือ 2506 กับ 09 อย่าลืม 06 นำเด้อ <laughs> เนี่ย
9 กับ 06 มันถืกเด้อ
เนาะค่ะปู่เนาะ
เลขเข้าแล้ว
เอ้า อย่าลืมกลับด้วยเนาะค่ะ อันนี้เว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ให้เขาเบิ่ง บอกเขาฟัง
ก็
มันหมานอีกแล้วมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อรวยปังๆ เลย เอาเงินลาวอีกเด้อ
เนาะ <laughs> ทางอุบลก็
เอามาไว้แล้ว เอาเงินลาว เงินลาวก็เอาแล้ว เงินสุกเอาต่อมื้อนี้ มื้ออื่นไหม
ค่อยไปเบิดเนาะปู่ อุบล อุดร ขอนแก่น มหาสารคาม ค่อยมาเบิดโลด มาคือเก่ากันนะเนาะ
ทั้งล่างเองนี่ เขาผู้ใดบ่ฮู้
จ้ะ
ฝันจังซี่ต้องเข้าทั้งบนทั้งล่าง นี่บ่ได้เข้าเลขฝัน
เนาะ
ที่เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์เด้อ น้ำโจ
อ่ะ
รวยปังๆ ทุกคน ให้มีเงินใช้ปีใหม่
เนาะ อุ้ย
ไปวัดไปวา เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮ็ดสังฆทานทานนำ
แม่นอยู่ค่ะปู่ ตั้งใจอยู่
กรรมนายเวรปีใหม่นี่ เฮ็ดอยู่ไสก็ได้บุญ
จ้ะ
จิตใจศรัทธาเราบ่ต้องเฮ็ดนำพระนำโยมได้หมด นำคนพิกอกพิการ ผู้น้อยด้อยโอกาสกว่าเฮา เฮาเฮ็ดได้หมดแหละ บุญกุศลมันมาจังซั่นแหละ เท่านั้นล่ะ ให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สุขคนเด้อโยมโจ
จ้าปู่ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
สาธุ สาธุ สาวเยอรมันสิมาบ่มื้อนี้
จักแล้วเนาะ เฮ็ดคือเงียบๆ บ่สบายบ่ หรือจังใด
สงสัยลาวบ่สบาย บ่เห็นโทรมาหาคือกัน
บ่
มันบ่เป็นหยัง ลาวสิโทรมาหาลาว ย่านลาวบ่สบายว่ะ
จ้ะ
สาธุ จ้ะ บอกถึงลาวแล้ว ลาวก็โทรมาดอก
จ้า สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ
รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ชุดนี้
จ้ะ
บนล่าง
จ้ะ <laughs> ผู้ใดอยากรวยคือกันนั่นล่ะปู่ <laughs> เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางข้ามโขงไปลาวของปู่มื้ออื่นเนาะ
เราทำอะไรก็มีความหวัง
แม่นอยู่จ้ะ
ยังบ่มีความหวังมันก็ไปบ่ได้
เนาะ คันมันจะได้มีพลังเนาะปู่เนาะ มีความหวัง มีจุดยืนเนาะ
อะไรก็ความหวังว่าจะสำเร็จแหละ
จ้ะ
ต้องสำเร็จ
สาธุ สาธุ เอา ขอให้เฮงให้ปังให้เข้าอีกเนาะค่ะ สามตัว สามทาง มันๆ เนาะค่ะ เลขธูปอันเก่าก็ยังคงใช้ได้เด้อค่ะ 029 แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนลงแล้วเนาะ โอ้ย บ่แม่น แม่นบ่ปู่ 029 เลขธูปอันเดิมใช้ได้อยู่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ
029
จ้ะ มี 0 มี 90 อยู่ดิ อยู่หั่นก็ได้ มี 90 หรือกลับก็เป็น 60 ได้ เลขธูปเดิมเนาะ อ่ะ บัดนี้ก็สิได้ลาเวทีแล้วเนาะค่ะ กราบขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
สาธุ สาธุ จ้ะ เฮงๆ รวยๆ
จ้ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่อง เสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ผู้ใดกดให้เนาะ ขอให้แตกสามตัวสองตัวข้ามโขงไปมื้ออื่นเนาะ ช่วงเย็น เอ้ย มื้อวันจันทร์ บ่แม่นมื้ออื่น แม่นบ่ มื้อนี้วันอาทิตย์ โอ้ ถูกๆ <laughs> โอ้ย หลงหน้าหลงหลัง ขออภัยเนาะค่ะ วันจันทร์ให้แตกสามตัวสองตัวเนาะ ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 ถึง 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย สองตัวท้าย ขอให้เฮงให้ปังให้รวยเนาะค่ะ พูดดีคิดดีทำดี ก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ